อะไรนะคะ
อันนี้เป็นเจดีย์ทรงล้านนาจำลองมาจากเจดีย์ที่วัดพระบวช ซึ่งจะเป็นยุคช่วงสมัยเดียวกันก็คือประมาณพุทธศตวรรษที่ 21 หรือตั้งแต่ 19 ถึง 21 เนี่ยนะ ซึ่งตรงนี้เป็นของกลุ่มศิลปินบ้านนอก ซึ่งรากฐานเดิมก็ไปจากเชียงแสนแล้วไปอยู่โพธารามเพชรบุรี ทีนี้ก็ด้วยคิดว่าเมื่อตอนที่เชียงแสนเจริญรุ่งเรืองและยังไม่โดนเผาทำลายอะไรอย่างเงี้ย ก็น่าจะอนุมานประมาณนี้ ฐานเดิมนี่ก็อยู่ที่ต้นโพตรงเนี้ยจำลองขึ้นมาโดยเป็นเจดีย์ไร้รากก็คือ ที่ไม่ต้องตอกอะไรเลยแค่ว่าแล้วก็ใช้ลมเป่า ในทีนี้เจดีย์นี่ประมาณ 58 นาทีก็จะค่อยๆเอนตัวยุบลง เอนไปทางทิศเหนือค่ะ ครึ่งเดียวนะคะ ครึ่งเดียวแล้วก็เดี๋ยวก็จะขึ้น ประมาณ 58 นาที แล้วก็ในช่วงระยะเวลาที่จะขึ้นใหม่ก็จะประมาณ 10 นาทีนะคะ ซึ่งตรงนี้ก็เล่าเรื่องเมืองเชียงแสนตอนที่เชียงแสนแตกก็คือ ในประมาณพ.ศ. 2347 ซึ่งตอนนั้นที่เชียงแสนเนี่ยอยู่ใต้อาณาของพม่า แล้วก็รัชกาลที่ 1กับหัวเมืองต่างๆกับก็ให้สั่งให้หัวเมืองทั้ง 5 กองทัพลำปางเชียงใหม่ น่านหลวงพระบางอะไรอย่างเงี้ยนะคะก็เข้ามาโอบล้อมตีเชียงแสนคืนจากพม่า เมื่อได้คืนจากพม่าก็เผาทั้งหมด เผาเมืองเชียงแสนเพื่อที่จะไม่ให้เป็นที่ซ่องสุมผู้คน แล้วก็อพยพ คนออกไปอยู่ราชบุรีสระบุรี น่าน หรือว่าจะไปเชียงใหม่ลำปางอะไรเงี้ยแล้วแต่กองทัพแต่ละกองทัพที่ไป ซึ่งกลุ่มศิลปินบ้านนอกก็คิดว่าคิดถึงบ้านเดิม อนุมานว่าถ้าเป็นเจดีย์ทรงอย่างเงี้ยเพราะว่าเป็นการจำลองซึ่งอยู่ในยุคสมัยเดียวกัน แล้วก็เอามาทำในรูปทรงเดียวกัน ไปดูที่เจดีย์วัดพระบวชที่สี่แยกวัดสี่แยกไปรษณีย์ตอนนี้ยังมีอยู่นะคะ